สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยใน1คลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามกันไว้ toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะรวมไปถึงในไลน์แอดของเราด้วย @toonunited V1 นั่นเองนะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะกับ ใครที่อยากใกล้ชิดกว่านี้ดูที่หน้าโปรไฟล์และคอมเมนต์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของกุนซือ the normal one ที่ตอนนี้กดดันหนักมากนะสำหรับเยอร์เก้นคล็อปป์ของพี่พรีลิเวอร์พูลเกมเมื่อคืนนี้แพ้วูฟคาโมลินิวกราว0-3 ไปเยือนก็จริงแต่ไม่น่าแพ้เละขนาดนี้รูปเกมสู้กันไม่ได้เลยนั่นเองทำให้นักข่าวหลายคนก็สงสัยมันเกิดอะไรขึ้นกับทีมเยอร์เก้นคล็อปป์หนึ่งในนั้นคือเจมส์ เพียร์ส เหยี่ยวข่าววงในของลิเวอร์พูลนะที่สนิทสนมกับสโมสรมาเกือบ 20 ปีนะของ The Athletic ซึ่งก็สัมภาษณ์เยอร์เก้นคล็อปป์หลังเกมแล้วเยอร์เก้นคล็อปป์ไม่ยอมตอบคำถามเจมส์ เพียร์สเว้ยแต่พอนักข่าวคนอื่นถามคำถามเดียวกันเยอร์เก้นคล็อปป์ตอบเพราะเยอร์เก้นคล็อปป์เคืองที่เจมส์ เพียร์สเนี่ยเคยเขียนวิพากษ์วิจารณ์นะแล้วก็ตัดสินเยอร์เก้นคล็อปป์ต่างๆนานาพูดเขาเรียกอะไรในแง่ลบเกี่ยวกับลิเวอร์พูลมาตลอดในช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลฟอร์มไม่ดีช่วงหลังนั่นเองนะโดยเจมส์ เพียร์สถามเยอร์เก้นคล็อปป์แบบนี้บอกว่าฤดูกาลนี้มีหลายอย่างที่คล้ายกันนั่นคือเริ่มเกมอย่างเชื่องช้าเป็นเรื่องของสภาพจิตใจสภาพร่างกายหรือเปล่านะแล้วคุณพิจารณาเตรียมทีมยังไงตลอด1สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเริ่มใหม่ไหมหมายถึงจะเปลี่ยนวิธีการเตรียมทีมไหมนะฝึกซ้อมมาตลอด1สัปดาห์แต่ออกสตาร์ทได้แย่มากและเชื่องช้ามากในเกมที่แพ้วูฟคืนนี้เยอร์เก้นคล็อปป์บอกแบบนี้ว่าเอางี้พูด 100% เลยนะตรงๆนะถ้าคุยกับเจมส์ เพียร์สเนี่ยเป็นเรื่องยากเพราะนั้นไม่คุยด้วยแล้วกันก็รู้อยู่แล้วนี่เขียนอะไรไว้วิพากษ์วิจารณ์อะไรไว้ติฉินนินทาอะไรไว้หรือว่าพูดถึงผมพูดถึงลูกทีมลิเวอร์พูลยังไงไว้นะเพราะนั้นถ้าเกิดใครจะถามคำถามนี้เดี๋ยวจะตอบยกเว้นผมจะไม่ตอบคุณโอ้โหเยอร์เก้นคล็อปป์พูดแบบนี้นะสุดท้ายนักข่าวในห้องแถลงข่าวเนี่ยก็ถามเยอร์เก้นคล็อปป์คำถามเดียวกันกับที่เจมส์ เพียร์สถามเลยคล็อปป์ก็ตอบแบบนี้ว่า ก็นั่นแหละมันเป็นเรื่องจริงนี่คือปัญหาของเราตั้งแต่ช่วงเริ่มครึ่งฤดูกาลแรกแล้วแต่ตอนนี้มันก็ลดลงเพียงแต่ว่าวันนี้เรากลับมาแย่อีกครั้งหนึ่งการออกสตาร์ทเกมแบบเชื่องช้าแบบนั้นนั่นคือปัญหาใหญ่ที่สุดของเราเราไม่สามารถทำแบบนี้ได้บ่อยๆเพราะว่ามันจะทำให้ผลงานแข่งขันเป็นแบบที่เราเห็นนี่แหละเอาเป็นว่าคุณสามารถจะวิจารณ์เราได้ตัดสินเราได้พูดถึงเรายังไงก็ได้แล้วแต่ที่คุณต้องการบางทีอาจจะพูดถูกนะเราไม่ตอบโต้แล้วกัน15นาทีแรกของเรามันห่วยแตกจริงๆนั่นคือเยอร์เก้นคล็อปป์โกรธเจมส์ เพียร์สเว้ย เดี๋ยวต้องรอดูเรื่องนี้จะมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าไว้เจ๊ดำมาตามอัพข่าวให้กันแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามมาได้ทุกช่องทางนะ toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะและนี่คือเจ๊ดำอัพข่าวพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ